เมื่อก้าวเข้าสู่โลก Essential Oil คำถามที่ถูกพบบ่อยที่สุดคือ เริ่มต้นจากกลิ่นอะไรดี เมื่อน้ำมันหอมระเหยในโลกมีมากกว่า 200 กลิ่น เราขอแนะนำกลิ่นยอดนิยม เปปเปอร์มินต์ เลมอน และลาเวนเดอร์ มียอดขายสูงที่สุด และมีผู้ใช้งานมากที่สุด โดยทั้ง 3 กลิ่น เรียกได้ว่าเป็นชุด Beginner Trio Kit เริ่มต้นจากกลิ่นเปปเปอร์มินต์มีแหล่งผลิตมาจากประเทศอเมริกา วัตถุดิบส่งตรงจากโรงงาน โครงการ Co-Impact Sourcing และ Source to You โดย doTERRA ดูแลวัตถุดิบจากผู้เชี่ยวชาญ ตั้งแต่การปลูกไปจนถึงการกลั่นเองทั้งหมดสำหรับการสกัดและการใช้น้ำมันหอมระเหยเปปเปอร์มินต์หรือเราเรียกว่าสะระแหน่ที่มีสารเมนทอลและสารฟลาโวนอยด์เป็นส่วนผสม สามารถใช้ดม ใช้ทา และใช้งานกับเครื่อง diffuser ในการกระจายกลิ่น มีคุณสมบัติเย็นสบาย ช่วยในการตื่นตัวของร่างกาย และช่วยคลายกล้ามเนื้อ สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สร้างสมดุลอัตราการเต้นของหัวใจ ระบบไหลเวียนโลหิต บรรเทาอาการไซนัส ไข้หวัด หืดหอบ หรืออาการเจ็บคอได้ บินลัดฟ้าไปที่แหล่งผลิตเลมอน ที่ต่างจาก Essential Oil ทั่วไป เนื่องจากวิธีการผลิตแบบพิเศษที่ doTERRA ใช้มาตรฐาน CPTG ช่วยในการรักษาคุณภาพ และรักษาคุณภาพของ oil ไม่ให้สูญเสียไปในการผลิต และเป็นผู้ผลิตเองทั้งหมด น้ำมันหอมระเหยกลิ่นเลมอน สามารถใช้ดม ใช้ทำความสะอาดพื้นผิว ใช้ปรับอากาศให้ความสดชื่น และสามารถดื่ม รับประทานได้เหมือนกับเปปเปอร์มินต์ช่วยลดอาการภูมิแพ้ เจ็บคอ ดีท็อกซ์ร่างกาย บรรเทาอาการไอ หืดหอบ สร้างภูมิคุ้มกัน ลดอาการคลื่นไส้อาเจียน ช่วยทำความสะอาดทางเดินหายใจ ให้ทำงานได้ดีขึ้น และกลิ่นลาเวนเดอร์ ส่งตรงจากบัลแกเรีย จากโครงการ Source to You คัดสรรลาเวนเดอร์กว่า 800 สายพันธุ์ และสายพันธุ์ที่ดีที่สุดอยู่ที่ประเทศบัลแกเรีย จากโรงงานที่ใหญ่ที่สุด ภายใต้มาตรฐาน CPTG สำหรับกลิ่นลาเวนเดอร์ เมื่อสูดดมจะช่วยลดความวิตกกังวล รู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อนำมาทาหรือนวดบริเวณที่ปวดเมื่อย จะช่วยทำให้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เมื่อใช้ร่วมกับเครื่อง diffuser กระจายกลิ่น จะช่วยในเรื่องระงับประสาท และช่วยในเรื่องของการนอนหลับทำให้หลับลึก สามารถใช้งานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สามารถทาช่วยลดรอยฟกช้ำ แมลงสัตว์กัดต่อย หรือแผลสด ช่วยลดรอยแผลเป็นได้ เมื่อทาที่ฝ่าเท้าจะช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ดียิ่งขึ้น และนี่คือ Beginner Trio Kit เซตน้ำมันหอมระเหยสำหรับผู้เริ่มต้น 3 กลิ่นนี้จะทำให้คุณเปิดโลกประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน Essential Oil น้ำมันหอมระเหยออนไลน์ ในประเทศไทย โดย Dot Pure Oil